ว่าที่ซุปตาร์ หนุ่มคนนี้เล่นซีรีส์เรื่องเดียว ยอดติดตามไอจีพุ่งทะลุ1 ล้าน เป็นนักแสดงหนุ่มสุดฮอตที่สุดในตอนนี้สำหรับเจมีไนน์ นนวิทย์ ฐิติเจริญรัก เข้าสู่วงการบันเทิงในปีพุทธศักราช 2562 และได้เซ็นสัญญากับทาง GMMTV มีผลงานการแสดงเรื่องแรกคือ แฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School President ตามมาด้วย ซีรีส์ Midnight Series Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ และถึงแม้ว่าจะมีผลงานการแสดงออกมาเพียง2เรื่องเท่านั้น แต่บอกเลยว่ากระแสมาเอเรงสุดๆ เพราะยอดการติดตามอินสตาแกรมพุ่งทะลุ1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจมีไนน์บอร์ดการศึกษาระดับมัธยมมาศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติ5โร และศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในหลักสูตรศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมบูรณาการ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย @gemini_nt